สวัสดีครับ อรรถพร ถาน้อย หน่วยเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาและวิจัย แล้วก็ดูแลศูนย์พัฒนาเทคโนโลยีแพทยศาสตร์ศึกษา หรือที่สวนดอกเรียกกันว่า MTEC ถ้าพูดถึงการทำงานที่ผ่านมานะครับ ตลอดระยะเวลา 21 ปีที่อยู่สวนดอกมาเนี่ยนะครับ ก็ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ทำงานเป็นหน่วยงานเล็กๆ มีจำนวนบุคลากรอยู่แค่ 2-3 คนนะครับ สนับสนุนงานด้านการศึกษาและวิจัยมาตลอดนะครับ จนถึงทุกวันนี้เรามีบุคลากรที่อยู่ในหน่วยงานเนี่ยอยู่ 21 คนนะครับ ซึ่งความเติบโตที่เกิดขึ้นก็เป็นแรงผลักดันมาจาก งานที่ได้รับมอบหมายทั้งในส่วนบุคคลแล้วก็ในส่วนของคณะที่เป็นภาพรวม เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้คณะ ไปสู่วิสัยทัศน์ที่คณะได้ตั้งไว้นะครับถ้าจะพูดถึงว่าเราทำงานที่ผ่านมาโดยใช้อะไรเป็นหลักในการทำงานนะครับ ก็ 20 กว่าปีนี้ก็เปลี่ยนผ่านของวิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมขององค์กรมาประมาณสัก 2-3 รุ่น ซึ่งไม่ว่าจะเปลี่ยนยังไงก็ตาม เราคิดว่าทุกอย่างมีเป้าหมายเดียวกันก็คือให้ผู้รับบริการของเรานะครับ ซึ่งก็มีอยู่ 2 ส่วนก็คือส่วนในการรักษาพยาบาลก็จะเป็นผู้ป่วยและญาตินะครับ ในฝั่งการเรียนการสอนก็จะเป็นนักศึกษา เพราะฉะนั้น มันก็จะ ยึดโยงกับ 2 ส่วนนี้ ซึ่งค่านิยมที่ เป็นปัจจุบันก็คือเรื่องของค่านิยม CQIT นะครับ ก็คือการ เอาลูกค้าเป็นศูนย์กลาง นะครับ ด้วยคุณภาพ นะครับ โดยนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ ร่วมกับการทำงานเป็นทีมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรานำ4ตัวนี้มารวมกัน ก็จะเกิดคุณภาพที่เราสามารถที่จะเอาเป็นหลักในการยึด ในการให้บริการกับลูกค้า ถึงแม้ว่า เราไม่ได้สัมผัสกับตัวลูกค้าโดยตรงทั้ง ผู้ป่วยและนักศึกษา แต่เราเป็นเบื้องหลังที่จะสนับสนุน ให้ คอนเทนต์หรือเนื้อหาของการเรียนการสอน ทักษะของแพทย์ให้มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นนะครับ โดยผ่านการบริการของเราของหน่วยเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาและวิจัย แล้วก็ศูนย์ MTEC นะครับ ที่ทำงานทั้งในด้านการพัฒนาโปรแกรมสำหรับการเรียนการสอนการวิจัย แล้วก็ให้บริการด้าน Media Production นะครับ เพราะฉะนั้นงานทุกอย่างที่เราทำ เราก็จะทำด้วยใจ นะครับ ที่เอา CQIT มา ซึ่งจริงๆแล้ว จะมีวิสัยทัศน์ตัวหนึ่งของโรงพยาบาล ที่ผมรู้สึกว่า มันประทับใจ แล้วก็ไม่ลืมเลือนเลยนะครับ ก็เวลาทำงานก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักในการยึดก็คือเมื่อก่อนเนี่ย ประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ย โรงพยาบาลมีวิสัยทัศน์ก็คือโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เป็นโรงพยาบาลที่รักและศรัทธาของปวงชน ซึ่งคำว่ารักและศรัทธาของปวงชนเนี่ย มันเป็นคำที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ ทำให้นึกถึงเมื่อไหร่ เราก็จะใจฟูนะครับ ใจฟูแล้วก็สามารถที่จะ มีแรงขับเคลื่อน มีพลัง ในการที่จะ ส่งพลังให้กับน้องๆที่อยู่ในทีม นำผลงานหรือบริการของเราให้กับ คณะของเราก้าวหน้าต่อไปตามวิสัยทัศน์ปัจจุบันนะครับ ขอบคุณครับ